เดี๋ยวทำมาสัมภาษณ์หนุ่มน้อยหน่อยอะไรนะที่เราพูดได้บ้างมีอะไรนะ
มี มิจ้าตนา
แปลว่าอะไรนะ
ยายไปไหนมา
มิจ๊ะ
ยาย
ยาย
ไปไหนมาครับ
อ๋อแต่ถ้าเราจะพูดเป็นภาษาเขมร
ก็
มีจ๊ะ
ไม่จ้าไปไหนมาแม่
มีจ๊ะ อ๋อมีมีจ้านี่แม่
ยายยาย
ยายยายมีจ้านี่ยาย
แม่ แม่จ้า
มีจ๊ะ
ยาย
เออ
ไม่จ้าตนามั่ว
ตะนายมั่ว
ใช่
คืออะไรทีนี้
แม่จ้าไปไหนมา
แม่จ๊ะไปไหนมา
อ๋อ ไม่จะไปไหนมาถ้าบอกว่าไปตลาด
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอา <laughs> อะไรอีกที่เราพูดได้
ก็ ถ้าคุยกับคน คุยได้
อืม
ไม่จ้าสบายเลยไอ้
อ๋อ สบายเลยไอ้
กินข้าวกับกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับอะไรโอ้เอ้าสรุปเราเกิดที่ไหน
เกิดอยู่บุรีรัมย์
อ๋อบุรีรัมย์
ครับ
เกิดอยู่บุรีรัมย์แต่ว่าเรามาอยู่นี่
ครับ
มาเพราะว่า
ยายเสีย
อ๋อเหรอ ก็เลยมาอยู่กับยาย อ๋ออยู่นานหรือยัง
ดูได้ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วเอาแล้วที่บุรีรัมย์เรา เราไม่ได้พูดเขมร
พูดไทยใช้ยาก
อ๋อพูดไทยกับย่าอ๋อแต่ว่าเรามาศึก
แต่ทุกยายแต่ทุกยายพูดเขมรค่ะ
อืมถูกยาย ยายนะพูดกับเราเป็นภาษาเขมร เราก็เลยเรียนรู้จากยาย
แล้วก็ ใช่
อืมพูดยากไหม
ยาก
ยาก
มันลิ้นมัน
แต่ก็จำได้
ใช่ครับลิ้นมันพันกัน
ลิ้นมันพันกัน <laughs> ลิ้นมันพันกันโอ้
แล้วก็
เอาแล้วทำไมไปพันกันตอนไหนอ่ะ
มันพูดมันก็จะติดติดอ่างแล้วก็ลิ้นมันก็จะไม่ค่อย
อ๋อ อ๋อ
มันพูดไม่ชัดนะ
อ๋อพูดไม่ชัด แต่ว่าคนอื่นอ่ะก็ฟังเรารู้เรื่องไหม
รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องอ๋อก็แสดงว่าเราก็พูดได้นะพูดเก่ง
พูดเก่งว่า
แต่เราเพิ่งมาเรียนรู้ใหม่ไง
เอาอย่าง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 สมมุติว่าเราไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนเงี้ยเขาพูดอะไรกัน
เพื่อนไปเจอเพื่อนอยู่โรงเรียน
เออเขาถามกันอ่ะ
ถามกันว่าเออตอนไหนจะมามาช้าจังเพื่อนว่าเพื่อนอยู่โรงเรียนทำมาช้ามาสาย
เออ เออ
มาแปดเก้าโมง
อืม
เออ
แล้วก็เพื่อนเราบอกว่า ขี้เกียจมาเร็วไม่อยากเข้าแถว
อ่าถ้าพูดเป็นภาษาเขมรน่ะ
ไม่จองเข้าแถว
ฮะ
ไม่จองเข้าแถว
มาจังกะเตียว
ไม่อยากเข้าแถว
ผมไม่อยากกะเตียวมาจังมาจังเหรอถ้าเป็นภาษาเขมรน่ะ
ไม่จ้อง
มาจ้อง
มาจ้อง มาจ้องมาจ้องเขาแถว
แสดงว่าคำว่ามาจ้องแปลว่าไม่ไม่อยากใช่ไหม
เออไม่อยาก
ใช่ครับ
เออเออแถวแถวก็แถวธรรมดา
อ๋อไม่อยากไม่จ้องไม่อยาก อ๋อ โอ้ ได้พสงสัยเราจะพูดเป็นอยู่นี่นี่
<laughs> ต้องจำให้ได้เลย
ทำไมขับรถเร็วอ่ะจะพูดว่ายังไง
ไม่จีรถลื่นเลยโต
ฮะ มาจื้อ
ไม่จีรถลื่นเลยโต ทำไมขี่รถเร็วเลยโต
<laughs> เลโตคำว่าขี่รถเร็ว
อ๋อแล้ว แล้วมาจือมาจือขับรถเลยตัว อย่างนี้วะ
มันใส่เกียร์อะไรเนี่ยแหละใส่เกียร์สี่ครับทำไมโต
โอ้ โตนี่คืออะไร
โตคือว่า
คือเขา
ใช่เขาขับรถเร็วทำไมโต
เขา โอ้
อื
โอ้
ม
ขับขับรถ เร็วๆว่ายังไงขับรถเร็วๆขี่มอเตอร์ไซค์เร็ว
เขาบอกว่ายิ้มมาใส่ไอ้ลื่นแล่
ๆฮะขี่มอเตอร์ไซค์
ยืม ยืมมาใส่
ขี่มอเตอร์ไซค์หรือเล่
ใช่
<chuckles>
<laughs> โอ้ รื่นรื่นรื่นนี่คืออะไรรื่นแรงแรงบอกเร็วรื่นเรอะไร อืมโอ้ได้ได้หลายศัพท์อยู่ได้เฮานี่
อืม
อืม
ตอนนั้นก็โดนคนกัมพูชาเนี่ยโอ้โห ไม่กล้ารับเลย
เต โอ้
แอบอยู่เลยโอ้เกือบได้
<laughs>
พูด
ถ้าพูดเขาพูดเร็วเหรอ
ใช่พูดเร็วมากน้องฟังไม่ออกเลยเดี๋ยวฟัง
ฟังไม่ออกเลยฟังไม่ทัน
ใช่
อืม
พูดเขาพูดช้าๆฟังทันอยู่ฟังออก
อ๋อถ้าพูดช้าๆก็ฟังทันอยู่
โอ้ต้องพูดช้า
อืม นี่แล้วเรามาอยู่ที่นี่เราทำอะไร
ช่วยเขารับแขก
โอ
ๆอืมก็เลยถามคนนั้นคนนี้ว่า
้ แต่ทำไมรอเรือเรานะชัดจังเลยแต่ว่าเราพูดเก่งอยู่นะรอเรือนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
เพราะว่าฟังจากเพื่อนบ่
ฟังจากเพื่อนใช่ไหม
ฮะ
ฟังกันจากยาย
อืม
หนูจากยาย
อ๋อฟังกับยายคนเดียวแต่ตอนนี้ก็ยายเสียแล้ว
ใช่
อ๋อ เอาแล้วอยู่กับใคร
อยู่กับยายอีกคนนึง
อ๋อมียายสองคน
ใช่
โชคดีเนาะมียายสองคนเนาะ
ยายยายและตาตายตายพร้อมกันเลยเนี่ย
อืม ฮะ
อีกศพหนึ่งเอาออกปุ๊บแล้วยายก็อยู่ดีๆก็นอนไหลตาย
คือคือตาน่ะไปก่อนแล้ว อืมตอนตอนนั้นอายุเท่าไหร่
แต่ยาย ดูอายุประมาณอนุบาลสอง
อ๋อตอนนี้ล่ะ
ปสี่
โอ้
ปสี่แต่ว่าตัวเล็กเฉยๆนะ
อนุบาลสองอนุบาลสองปสี่ก็แสดงว่า สี่ปีใช่ไหม สี่ปีแล้วนะ
ครับ
เออ
อ๋อมาที่นี่ก็คือมาช่วยรับแขก
มาช่วยรับแขก
ไม่ใช่รับแขกและทำบุญให้ตาด้วย
อ๋อทำบุญให้ตาด้วยโอ้ดีเนาะ ดีนะบ้านอยู่ไกลไหมนี่
ไม่ไกลเลยตรงนี้เอง
อยู่ตรงไหนอยู่ในซอยนี่นะ
อยู่ในหมู่บ้านนี่บ่
ในหมู่บ้านเอง
ในหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ เยอะไหมมีคนเยอะไหมกี่หลังคาเรือน
เนาะหรือเกือบ ร้อยหลังคาเรือนนะครับ
โอ้ร้อยถ้าพี่ออกจากวันนี้ไปปุ๊บจะไปเที่ยวที่ไหน
ก็ถ้าถ้าจะไปก็หลวงปู่สวง
ไกลไหมกี่โล
ไม่ถึงสามสิบโล เชีย
เราเราไปมาบ่อยไหมไปมาหรือยัง
ไป รอบเดียวครับ
ไปรอบเดียวแต่ก็รู้ว่าไม่เกินสามสิบโลขับรถเองไหม
พี่ครับ
พี่ขับเราเป็นคนซ้อน
ใช่ครับ
อืม วัดหลวงปู่สวงไม่เกินสามสิบโลอ๋อก็น่าไปอยู่เนาะ อืม อ๋อแม่มดทำไม
แม่มดทำไมหยุดละ
กินข้าวครับ
ออกไปกินข้าวออกไปกินข้าว
ไปกินข้าวกันแล้ว
เขาเล่นถึงกี่โมงตอนเย็นนี้ บ่ายสาม อืม คนมาเยอะไหมที่นี่มาเยอะไหม
เทศกาลก็เหมือนรถทัวร์เขายี่สิบคัน
โอ้โห
มาแบบมาออกไปหนึ่งคัน
รถทัวร์ยี่สิบคัน
ไม่ครับไม่ถึง เหมือนรถทัวร์
เหมือนโอ้เหมือนเหมือนมีรถทัวร์มายี่สิบคันก็คือคนเยอะมาก
คน
ก็คือรถรถเราธรรมดานี่แหละมา
ครับธรรมดาเลยจอดถึงนี่ครับ
จอดถึงไหน ถึงนี่นะ
จนถึง ต้นกระบอกอะครับ
ต้นกระบอก โอ้ย
อ๋อ ต้นบก
โอ้โห ป๋าคนนี้แน่นวัดเลย
ครับแน่นอนเลย
แล้วตอนนั้นเราอยู่ไหนนี่ไม่เมื่อคนแน่นวัดแล้ว
อยู่ตรงภาพจำเกิดเนี่ยเอะอะมาก
ฮะ
เอะอะมาก
เอะอัดมาก
ใช่คนเยอะมากแล้ว
อ๋อ อ๋อ
มันเบียด
แล้วตอนนั้นคือเราเราอยู่ตรงไหนตอนนั้น
อยู่ตรงกลางเลย
อยู่ตรงกลางเลย ตรงกลางคนเยอะๆนี่แหละ อืม สุดยอดเลย
จนเขาเหยียบคอเลย
จนจนเขาเหยียบคอ <laughs> แล้วจะไปให้ให้ให้เขาเหยียบได้ยังไง
ละล้มไง
อ๋อเราล้ม <laughs> อันเนี้ยทำมากี่ปีแล้ว
อันนี้ยังไม่ถึงอันนี้ ได้หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
ครับที่จริงเป็นวัดร้างครับ
อืม เอาเหรอ ไม่รู้นะนี่ อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆ มานี่พี่เห็นป้ายอยู่ไอ้ตรงสี่แยกอะ
เห็นป้ายอยู่ตรงสี่แยกก็เลยมา
พี่ก็ขับรถมาเลย เปิด จี พี เอส ขับรถมา
อันนี้เนี่ยเป็นวัดร้างแบบมีแต่ป่าป่าป่าแล้วก็หลวงพ่อจ่อยเขามาอยู่ถูกพระถูกหลวงหลวงปู่เขาหลอกมาให้อยู่นี่
อ๋อ หลวงพ่อจ่อย อ๋อ หลวงพ่อก็มาอยู่ตรงนี้เป็นวัดร้าง
ครับ
แต่ตรงนั้นรู้สึกว่าจะน่ากลัวอยู่นั่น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 ใช่ไหม ตรงที่ต้นไม้ใหญ่อะใช่ไหม
ครับตรงนั้นแหละโอ้ไม่มีใครกล้าไปตอนดึกหรอก
ทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้ก็ไม่มี
ไม่มีใครกล้าไปตอนดึก
อืม อืม เคยเห็นอะไรไหม
เปรตครับ
เคยเห็นอยู่ใช่ไหม
ครับ
โอ้แต่ก็ไม่กล้าพูดใช่ไหม
ไม่ค่อยกล้าพูดอะไร
อืม เห็นยายบอกว่ามีอะไรเขามาถ่ายหนังอะไรใช่ไหม
ครับ
หนังเรื่องอะไร
นางแบบบินโดรนปุ๊บ
มีโดรน
มีโดรนบินแล้วก็
มีโดรนบิน
ปุ๊บบินขึ้นจนถึง
มีดารามาไหม
มี TikTok มาอยู่ครับมีคนมา
อ๋อ มีดารา TikTok มา อืม เราหรือเปล่า เป็นเราหรือเปล่า ไม่ใช่นะ อืม
ช่องพี่นี่สี่หมื่นแล้วนะ
แล้ว
ไป
โอ้
ไปคอยดูนะ
พี่ก็โม้ไปเรื่อย เดี๋ยวช่องพี่นี่สี่หมื่นคนนะ
เนาะไม่ถึงสี่หมื่นเลย
เออเอาแล้วทำไมเราไม่เราไม่ทำ TikTok
ทำแล้ว
อ๋อเหรอ ช่องอะไรอ่ะบอกบอกเขาหน่อยเนี่ยถ้าเผื่อมีคนเขาติดตามอะไรดูอยู่ดูเราอยู่
มีคนติดตามอยู่ยี่สิบสามคนเอง
เฮ้ย นี่เดี๋ยวช่องพี่ออกมาในช่องพี่เดี๋ยวเขาคนติดตามเพิ่ม ช่องอะไรนะช่องเราอะ
บูชาดอกไม้บายศรีตามศรัทธา
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
เดี๋ยวนะไอ้พี่บอกก่อนว่าพี่คนพี่พี่เป็นคนตั้งชื่อให้
บูชาตามศรัทธาได้ครบชุดนะครับ
ฮะ
ตั้งดอกไม้บายสี
นะลองถามพี่ก่อน
อ๋อ ลองถามพี่ก่อน อ๋อ พี่ พี่ของพี่ พี่ของน้อง
ใช่
อ๋อ ว่า ว่าช่องอะไร
ใช่
คือเราอะจำไม่ได้ใช่ไหม เออ เอาถ้าจะค้นหาเราอะต้องพิมพ์ว่าอะไร
ชื่อว่ายายมังกรครับ
ยายมังกร
ครับ
เป็นชื่อยายเรา
ยายหนูแล้วก็มีชื่อหนูด้วย
เป็นชื่อหนูด้วย อยู่ในช่อง TikTok นั้น ก็ต้องพิมพ์คำว่ายายยายมังกร แล้วก็จะมาเจอหนู
ครับ
บูชาตามศรัทธา
ครับ
คนติดตามตอนนี้
ยี่สิบสามคน
ยี่สิบสามคน
ครับบูชาตามศรัท
สามลูก
<laughs> ฮะ
ธาหยิบทั้งดอกไม้ใบสีนะครับหยิบ
ยี่สิบสามคนสามลูก
สามอะไรนะ
ทุกชุดเลยนะครับทั้ง
สามลูก
สามรูป
ดอกไม้ใบสีนะครับ
คืออะไรสามรูป
หนูไอติจับสามภาพ
หยิบดอกไม้ไปด้วยนะครับดอกไม้
โอ้สามภาพ
โอ้ยลงแค่สามภาพ
ดอกไม้ก็ไปกราบพระประจำวันเกิด
<laughs> หนูลง TikTok แค่สามสามสามรูปสามภาพ
ท่านเลยเกิดขึ้นอยู่บนทะเลครับ
อืมโอเคโอเค
แล้วพี่ก็จะเจออีกหลายๆ
เอาเอาจะย่างรัดไปใส่
นะครับหยิบ
ภาพ
น่ะคือมันย่างออกมา
ดอกไม้ไปด้วยนะครับดอกไม้
เวลาเรารับแขกอะไรนี่เราต้องพูดว่ายังไง
เลยนะครับดอกไม้
ที่มาเนี่ย
พูดว่า ครับขึ้นไปไหว้พระบนศาลา
หยิบหยิบ
อ๋
ก่อนนะครับ
ทั้งชุด
อ
ดอกไม้จะเป็นจุดที่สองนะครับ
เราไปทางไหนต่อ ย่างเดินไปไหนลูก
กราบไหว้พระประจำวันเกิด
อ้อมใช่ไหม
เออนี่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 แขก
จุดที่สามก็
ถามแล้วอ่ะ
อ้อมใช่ไหมลูกอ้อมใช่ไหม
ครับ
บายสีไหว้องค์พญานาคจุดที่สามบาย
ทางนู้นครับเราจะเดินพระ องค์พระปู่ศรีสุโธ
เออ
สีไหว้องค์พญานาค
องค์แม่ย่าศรีปทุมมาครับ
นะครับ
โอ้
เดินเดินหลอดจะสิไปย่างรัดไปจังได
เนี่ยแบบเท่ดู
เออ
ดูสไตล์แต่งตัวทุกคนแหมแนวมากเลยเนี่ยเห็นไหม สุดยอด ไปแล้ว อ่า พิธีกรดังเราไปแล้ว